ดีค่ะ วันนี้เรามาทำห่อหมกปลาเนื้ออ่อนนะคะ อันนี้เราตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะมีตะไคร้ พริก หัวหอมนะคะ ใส่ แล้วมาปรุงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำปลาร้าก่อนนะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลาร้า 2 ช้อน ตามไปด้วย ผงชูรส ใส่ 3 ช้อนลงไปเลย แซ่บ หม้อใหญ่ๆ ใส่หลายๆ แล้วก็ใส่อะไรต่อไป น้ำปลานิดหน่อย ก็ใส่เกลือใส่หยังแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ซอส ซอสซีอิ๊วขาว คือเราใส่แล้วมันสิแซ่บ มันสิกลมกล่อม อันนี้สูตรเคล็ดลับแม่ค้าฮ้อนๆ <laughs> ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ เพิ่นว่า ตากล้องบอก คลุกเคล้า คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ อันนี้ก็คือว่าเป็นการปรุงเนื้อปลาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักนะคะ